ปีจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันเป็นปีมะเสงไฟ ดวงชะตาดีร้ายอย่างไรครับ เรามาติดตามกัน คนที่เกิดในปีจอทุกรอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดาวมงคลจรทับถึงสามดวงใหญ่ๆโอ้ดีครับปีนี้ถือว่าเยี่ยมดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะครับ ปีนี้มีดาวถังหูคือดาวอุปถัมภ์ดี มีคนช่วยเหลือปีที่แล้วห่อเหี่ยวเหงาหงอย ปีนี้ดีนะครับ มีดาวอุปถัมภ์จรเข้ามาดี ยิ่งเลยกลางปีไปแล้วจะยิ่งดีกว่าเดิมนะครับ อันที่สองมีดาวอ่างล้วงโอ้มีดาวเสน่ห์ความรัก คนที่มาให้ความเมตตาความรัก ถือว่าเป็นดาวดี ส่งผลถ้าคนที่ยังไม่มีครอบครัวอยากจะแต่งงานปีนี้จะออกเรือนแต่งงานก็ถือว่าดีนะครับ อันที่สามกวยเต็กคือการเงินดี มีดาวการเงินที่เข้ามาส่งเสริมให้อุปถัมภ์ให้ปีนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านจะได้มีโอกาสมีโชคมีลาภมีเงินมีทองดีๆนะครับสามดวงดีๆ ตอนนี้มาดูดาวร้าย ดาวร้ายมีสองดวงหนักๆหน่อย แต่ว่าก็ไม่ถือว่าหนักมากนะครับ ดวงแรกดาวสีหูหรือดาววิบัติ ส่งผลให้เราทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังความสูญเสีย ความสูญเสียนี้เราก่อขึ้นเองนะครับ หรือเป็นสิ่งที่เป็นอุบัติเหตุที่เราจะต้องทำแล้วเกิดความสูญเสียดังนั้น คนที่ทำงานต้องตรวจงานให้ดี ไม่งั้นงานที่เราทำออกไปแล้วถูกตีกลับเข้ามามีความเดือดร้อน อันที่สองดาวปังหัวดาววุ่นวาย มันจะมีความวุ่นวายใจกระสับกระสนวุ่นวายเนี่ยดาวดวงนี้ส่งผลให้มีจิตใจไม่สงบสุขสองดวงนี้ ตอนนี้มาว่ากันการเงินการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานดี การเงินก็ถือว่าดี มีมงคลเพราะมีดาวดีจรทับ อันนี้บอกได้เลย สุขภาพไม่ค่อยดี จิตใจกระสับกระส่ายนอนไม่หลับนะทำอะไรคิดมากฟุ้งซ่านต้องดูแลตัวเองให้ดี คนปีจอและสิ่งสำคัญระวังความเจ็บป่วยฉับพลันและต้องระวังความสูญเสีย ดาวดวงนี้มีส่งผลนะครับ สุขภาพต้องดูให้ดีนะครับ ต่อไปความรักของคนปีจอ ถึงแม้จะเป็นดาวที่มีความรักดีมีเสน่ห์ดีก็จริง แต่ภายใต้ถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาครอบครัวได้ ดาวดวงนี้มีทั้งคุณและโทษ ดังนั้นคนที่เกิดปีจอทุกรอบ ความรักต้องระวังให้ดีนะครับ อย่าชะล่าใจ อย่าคิดว่าปีนี้ความรักดีแล้วอาจารย์บอกว่าดีแล้วทำตัวให้มีปัญหาก็พังได้เหมือนกันนะครับ นี่คือสามเรื่องใหญ่ๆ ต่อไปสิ่งที่อยากจะห้ามคนปีจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หนึ่ง อย่าพยายามไปยุ่งเรื่องของผู้อื่นจะเดือดร้อน จะสร้างความเดือดร้อน สอง ให้ดูแลคนในครอบครัวให้ดี ระวังเรื่องของการสูญเสียเกิดขึ้น อันนี้ต้องระวังนะครับ และอยากให้คนปีจอไหว้พระไภษัชคุรุพุทธเจ้า เสริมดวงเรื่องของสุขภาพให้ดี เทพแห่งความรักหากเวเหล่าองค์ เทพชัยสิงเอียะการเงินให้มีความมั่นคง สามองค์นี้อยากให้ท่านมาขอพรณพุทธานจีลิ้มจังหวัดนครนายก แล้วดวงชะตาชีวิตจะเป็นปีทอง ปีมงคล ปีเฮงของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แน่นอนนะครับ